สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ได้เวลาเอาข้าวมาให้แม่ขาวนวลนะคะ โหกินใหญ่เลย ยังไม่ได้ถ่ายให้ FC เห็นเลย โห นี่นะคะ คั่วไข่นะคะคั่วไข่ เปลี่ยนอาหารให้น้องหมานะคะ คั่วไข่คลุกกับข้าวนะคะข้าวเจ้าข้าวหุงข้าวต้มนะคะนี่ค่ะ ลีโอก็กินใหญ่เลยโอ้โห พ่อแม่พี่น้องอันนี้คือน้องลีโอนะคะ ใจเย็นลูก กินง่ายนะคะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า คั่วไข่นะคะคั่วไข่ใส่เกลือ แล้วก็คลุกกับข้าวต้มนะคะ น้องหมาป้าอรกินง่ายนะคะเปลี่ยนอาหาร จากกินต้มโครงไก่นะคะก็จะมีกระดูกเนาะเคี้ยวกระดูกกรุบๆนะคะณ 2-3 วันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นคั่วไข่นะคะก็ชอบกินกันนะคะพ่อแม่พี่น้อง ตามภาษาน้องหมานะคะ ตอนก็มารถโน่นนะคะรถมอไซค์นะคะนี่ค่ะ มอไซค์ก็จอดอยู่ตรงนั้นนะคะ วันนี้มีโคมไฟนะคะ เอา หมดแล้วเหรอลูก หมดหรือยังหมดหรือยังกินให้หมดสิ กินให้หมดสิโอ้ยังไม่หมดเลยอะลีโอลีโอย่างแม่ขาวกินอีกแล้วโอ้ยหน่อ ดูข่อยพ่อพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะทุกคน คงจะอิ่มแล้วไปกินน้ำไปลูกไปกินน้ำไปกินน้ำเด้อไปกินน้ำไป กินน้ำไปไปกินน้ำไปลูกไปกินน้ำเด้อ ไปกินน้ำไป กินน้ำไป น้ำอยู่ตรงไหนแม่รองน้ำไว้ให้อยู่ตรงไหนอะ อะไรยังไม่อิ่มอีกโอ้พี่น้ำก่อนหน้านี้พี่น้ำก็มาให้กินแล้วนะยกหนึ่งแล้ว อันนี้ป้าอรก็มาถึงนาก็ ประมาณทุ่มกว่าๆนะคะวันนี้ก็เป็นบุญนะคะบุญบ้านตำบลหนองแวงใต้นะคะ ก็พนักงานก็หยุดกันเยอะนะคะวันนี้เป็นบุญใหญ่นะคะบุญใหญ่ เป็นทั้งตำบลนะคะบุญนะคะ อยู่ที่บ้านบางเยี่ยมนี่ก็เปิดเพลงดังตึ้ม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 นะคะพ่อแม่พี่น้องณตอนนี้นะคะ ตอนมาถึงก็ เห็นเขาเปิดเพลงตึ้ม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  ย่าพาบอกว่าบุญใหญ่นะคะ บุญใหญ่ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน วันนี้ก็เสร็จสรรพภารกิจนะคะ เอาข้าวมาให้น้องหมาก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ แซ่บขั่วไข่หลายพุ่นนะ เอาลงไป แข่งกันเลยบาดนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย